สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูยำไส้กรอกแซ่บๆกันนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน และนี่ก็คือหน้าตาวัตถุดิบของเรานะครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอะไร อย่างแรกก็คือเป็นหมูสับนะครับ ตามด้วยไส้กรอกก็ใช้อยู่ที่สามชิ้นนะครับ แล้วก็พริกครับ อันนี้ก็พริกปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ขึ้นช่ายครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาหั่นเตรียมกันเลย ก็นำไส้กรอกนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นพอดีคำนะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งหม้อนะครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไส้กรอกลงมาลวกครับ ลวกสักแป๊บเดียวพอนะครับ พอลวกแป๊บเดียวได้ที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนำกระชอนนะครับ มาตักขึ้นได้เลย ครับ ตักออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำน้ำนะครับ ไปรินออกสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจะเหลือไว้นิดนึงเพื่อที่เราจะลวกหมูต่อนะครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วเราก็นำหมูลงไปลวกเลย เคล็ดลับความอร่อยนะครับ แล้วก็เติมผงปรุงรสลงไปสักหนึ่งช้อนชานะครับ เพื่อให้น้ำหมูของเรานะครับ มีความกลมกล่อมเวลายำก็จะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ต่อไปเราก็มาเตรียมยำกันเลยนะครับ นำหมูลวกลงไปได้เลยครับ ตามด้วยพริกปั่นครับ จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ สักเล็กน้อยครับ น้ำปลาครับ สักหนึ่งทัพพีครับ ตามด้วยมะนาวครับ บีบลงไปได้เลย ใครอยากใส่ผงชูก็สามารถใส่ได้เลยนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ บีบมะนาวเสร็จเรียบร้อย เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยครับ รสชาติของเราก็ทำไปชิมไปนะครับ ใครอยากได้หวานเพิ่มก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลย ถ้าเกิดใครอยากได้เปรี้ยวได้เค็มได้เผ็ดก็สามารถเติมลงไปได้เลยนะครับ แอดอยากได้ความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็บีบมะนาวลงไปเพิ่มอีกสักสามซีกนะครับ โอเค รสชาติได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำไส้กรอกลงมาใส่กันเลยครับ ตามด้วยหอมใหญ่ ตามด้วยผักขึ้นฉ่ายครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยครับ คลุกเบาๆนะ เดี๋ยวผักเขาจะช้ำไปนะครับ เดี๋ยวคลุกอีกสักแป๊บหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูยำไส้กรอกแซ่บๆวันนี้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปจัดเสิร์ฟลงจานกันนะครับ ครับก็จัดเสิร์ฟลงจานให้สวยงามนะครับ วันนี้เราก็นำเมนูยำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สวัสดีครับ